ขออนุญาตค่ะ พี่สวัสดีค่ะ
ครับ
ค่ะ คืออยากจะถามพี่ว่าความรู้ความเข้าใจของพี่นะคะ ที่มีเกี่ยวกับรัฐธรรมนูญพี่มีความเข้าใจว่าอย่างไรคะ
ความเข้าใจเกี่ยวกับรัฐธรรมนูญใช่ไหมครับ รัฐธรรมนูญเป็นกฎหมายสูงสุดที่เกิดจากความเห็นชอบและพึงพอใจของประชาชน ในการที่จะอยู่ภายใต้กฎหมายนั้นๆครับ
ค่ะ และในส่วนทัศนคติมุมมองของพี่ค่ะที่มีต่อรัฐธรรมนูญไทยค่ะในปัจจุบันนี้
รัฐธรรมนูญไทยในปัจจุบันนี้ รัฐธรรมนูญไทยในปัจจุบันถือว่าไม่ค่อยจะเป็นประชาธิปไตยสักเท่าไหร่นะครับ เนื่องจากประชาชนเข้าถึงได้ยาก ใช้สิทธิ์ได้ยาก ทำให้มีช่องโหว่ในกฎหมายบางข้อ ทำให้มีกลุ่มคนบางกลุ่มใช้ช่องโหว่ของกฎหมายในการทุจริตคดโกงเงินกันภายในองค์กรครับ
ค่ะ ก็ขอบคุณพี่มากเลย
ในประเทศที่มีระบอบประชาธิปไตยที่มั่นคง ประชาชนจะมีส่วนร่วมในการร่าง หรือถกเถียงเกี่ยวกับรัฐธรรมนูญ และเมื่อมีรัฐธรรมนูญใช้แล้ว ประชาชนก็ควรจะแสดงความรู้สึกเคารพ และหวงแหนกฎหมายสูงสุดนี้ เนื่องจากรัฐธรรมนูญเป็นแก่นกลางของระบบประชาธิปไตยของประเทศ ดังนั้นเราในฐานะประชาชนจึงจำเป็นต้องมีความเข้าใจในบทบาทหน้าที่ และความสำคัญของรัฐธรรมนูญในระบอบประชาธิปไตยเช่นเดียวกัน และเราควรช่วยกันปกป้องรัฐธรรมนูญ ไม่ให้มันมีสถานะแค่เพียงเศษกระดาษที่พร้อมจะถูกฉีกเมื่อใดก็ได้